สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับสมุนไพรนะที่เรียกว่าลูกสำรองนะ ลูกสำรองเนี่ยมีชื่อตามท้องถิ่น เอ่อ โดยทั่วไปก็จะเรียกว่าหมากจองนะ แล้วหรือว่าเรียกว่าลูกสำรองนะ ส่วนสาเหตุที่เรียกว่าพุงทลายเนี่ยก็เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมีผู้นำลูกสำรองเนี่ยมานับรับประทานนะเพื่อใช้ลดความอ้วนนะ เนื่องจากว่าลูกสำรองเนี่ยสามารถพองตัวได้ดีนะ แล้วเชื่อว่าจะช่วยกำจัดไขมันออกจากร่างกายได้อีกด้วยนะ โดยการดูดซึมไขมันเอาไว้นะ แล้วขับถ่ายออกมาเป็นอุจจาระ แล้วก็เชื่อว่ารับประทานเป็นประจำแล้วเนี่ยจะช่วยให้พุงยุบได้อีกด้วยนะ จึงเป็นที่มาของชื่อว่าพุงทลายนั่นเองนะ ส่วนต้นของสำรองเนี่ยนะ ลำต้นของสำรองเนี่ยจะเป็นลักษณะของพืชยืนต้นนะ ขนาดใหญ่มีความสูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรนะ สูงมากเลยทีเดียวนะ ลำต้นมีลักษณะสูงชะลูดเลยนะ อ่ะ ต่อมาเราก็มาดูกันสิว่านะ อ่ะ ลักษณะผลเนาะของอ่ะลูกสำรองเนี่ยลักษณะรูปร่างเนี่ยคล้ายเรือนะ แล้วก็หรือว่าเป็นลักษณะเหมือนรูปกระสวยนะ อ่ะ นั่นเองนะคะ ต่อไปก็เป็นสรรพคุณของลูกสำรองนะ อ่ะ เมล็ดของสำรองเนี่ยช่วยในการดูดซึมไขมันนะ ช่วยเรื่องแก้ตังขโมยในเด็กนะ ช่วยรักษาโรคหอบหืดนะ แล้วก็ส่วนวุ้น วุ้นที่ได้จากเปลือกหุ้มเมล็ดนะ ก็สามารถใช้มาพอกตาหรือว่าใช้ในการแก้อักเสบนะ บวมแดง ของตานะ แล้วก็อาการของปอดบวมนะ โดยวุ้นของสำรองเนี่ยเป็นยาเย็นนะ ไม่เป็นอันตรายต่อเยื่อบุอ่อนๆนะ อ่ะ ต่อมาเนี่ยเปลือกนะ เปลือกของ อ่า ของ ต้นสำรองเนี่ยนะ ก็ใช้เป็นยาแก้ไข้ได้นะ ผลแห้งเนี่ยนำมาแช่กับน้ำ แล้วก็ใช้ดื่มนะ เป็นยาแก้ไอนะ อ่ะ ต่อมาเนี่ยอาการเนาะ อ่ะ ลูกของสำรองยังช่วยอาการแก้ร้อนในกระหายน้ำนะ แก้ไอแห้ง อ่า คันคอ เจ็บคอนะ เวลาไม่มีเสียงเนี่ยนะ ก็สามารถนะต้มดื่มกินได้นะ แก้ไอนั่นเองเนาะ อ่ะ อ่า เวลาดื่มเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการชุ่มคอนะ แล้วก็สามารถช่วยในการขับเสมหะด้วยด้วยนะ อ่ะ ต่อไปนะ ต่อไปเนี่ย อ่ ยังช่วยเกี่ยวกับ ถ้ามีอาการอาเจียนเนาะเป็นเลือดอะไรเนี่ยลูกสำรองก็สามารถช่วยได้นะ โลหิตกำดาวนะสำหรับคนที่มีภาวะเกี่ยวกับโลหิตที่เป็นกำดาวไหลนะแล้วต่อไปก็ยังช่วยในเรื่องของอาการปวดฟันนะผลของสำรองมีรสจืดนะแล้วก็เป็นยาเย็นออกฤทธิ์ต่อปอดแล้วก็ลำไส้ใหญ่ใช้เป็นยาแก้ปอดร้อนช่วยทำให้ปอดเนี่ยชุ่มชื้นนะ แล้วยังช่วย เกี่ยวกับ อาการแสบร้อนเกี่ยวกับอวัยวะภายในร่างกายหรือว่าธาตุไฟแทรก แทรกซึมนะอยู่ในกระบังลม ทั้งสามด้วยนะ แล้วก็ยังช่วย แก้อาการท้องเสียนะ โอ้โหแก้อาการท้องเสียเนี่ยก็จะได้ทั้ง ต้นนะแล้วก็รากแล้วก็ผลเกี่ยวกับอวัยวะภายในร่างกายหรือว่าธาตุไฟแทรก แทรกซึมนะอยู่ในกระบังลม ทั้งสามด้วยนะ แล้วก็ยังช่วย แก้อาการท้องเสียนะ โอ้โหแก้อาการท้องเสียเนี่ยก็จะได้ทั้ง ต้นนะแล้วก็รากแล้วก็ผลแล้วก็ทั้งเมล็ดด้วยนะ แถมยังช่วยอาการพวกท้องผูกลดอาการท้องผูกเนี่ยก็จะเป็นส่วนของผลแล้วก็เมล็ดนะ ผลแล้วก็เมล็ดเนี่ยมีฤทธิ์เป็นยาระบายด้วยนะ ใช้ส่วนใบเนี่ยใช้เป็นยาแก้พยาธิ โอ้โหสรรพคุณเยอะมากเลยนะ
วันนี้คลิปนี้ก็ มา ทำความรู้จักกับสำรองกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้ววันนี้ก็ไปก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้าเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ